สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะเอิญเอสพีเ e ็นเ r อร์าของเบงนะคะวันนี้เอิญอยู่ที่เดิมเลยแสรีไทย70บของเบงกุดคานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเอิญจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะคะเป็นคันนี้เลยนิสสันเทียน,น่า x l นะคะปี2014แท้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะสวยเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้างไม่มีชนน็พลิกคว่ำมจมน้ำไฟไหมไม่ตัดต่อเล็กเครื่องเล็กถักงแน่นอนนะคะก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพอนด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกภายในของคันนี้กันนะคะสําหรับคันนี้ราคาตั้งขาย,ยที่4,69,000บาทเท่านั้นนะคะเลขไม์ของคันนี้เพียง1,48,000กิโเมตรนะคะสนใจคันนี้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิรนได้นะคะผ่นเบอร์โทร097 1์เ3 8าเเดีเดี๋ยวพาทุกคนมาดูบอดี้นะคะภายนอกของคันนี้กันเลยดีกว่าเรามาดูกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะสวยๆแบบนี้ฝาครอบเดิมๆนะคะพร้อมกับกระจังนหน้าเป็นแบบโครเมียมแล้วก็นิสันอยู่ครบเลยนะทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะทันมาเลยคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อแมกนะคะที่จะได้ล้อแมกเป็นสีโครเมียมนะคะหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยได้ในส่วนของตัวยางนะคะเป็นยางปีใหม่2022ไปใช้งานด้วย ไฟเดียวก็จุกมองทางนะคะมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่เป็น360สา0รอสงศาแบบนี้เลยนะนี<ม>่ติดฟิล์มอย่างดีนะคะมาให้รอบคันนะคะความหนาประมาณ80นะคะพร้อมกับคิ้วกันสาดของเทียนหน้าติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันกคันนี้นะคะมีในส่วนของตัวเซนทัลล็อกรถปดล็อกนะคะนี่ควบคุมการใช้งานเป็นรีโมทแบบนี้เลยเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะมาอย่างไว ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะันี้ด้านหลังนะคะเป็นไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะมีโลโก้เทียนหน้านะคะนิสสันแล้วก็2.0 XL นะคะอยู่ครบเลยตัวรถมีกล้องมองหลังมาให้นะคะพร้อมฝากระโปรงด้านท้ายที่คะด้วยโครมเมียมเปิดให้ดูกัน นี่เปิดจากรีโมทได้เลยนะคะคันนี้ที่จริงเขาเปิดจากตัวรถก็ได้นะคะมีซิลิโคนให้นะคะพร้อมกับเปิดภายในได้เลยเปิดได้3แบบเลยนะนี่ภายในกว้กางแบบนี้เลยนะคะคันนี้สวยๆเดิมๆเ,เลยนะด้านล่างตัวรถนะคะมาพร้อมอย่างอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยด้านหลังถือว่าใหม่มากนะคะได้อย่างอะไหล่นะคะเป็นตัวล้อแม็กด้วยนะคันนี้ยางอะไหล่นะคะเป็นแม็กด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเราไปดูนะคะภายในตัวรถกันเลยดีกว่าเพื่อ ไม่รอช้านะคะนี่ต้องมาก่อนตัวบอกปรับเอ็นนะคะที่จริงภายในไม่ได้แคบนะคะขนาดปรับข้างหน้านะคะเอ็นขนาดนี้ด้านหลังยังนั่งสบายขนาดนี้เลยนะภายในใหม่กิ๊บเลยนะคะเพดานด้านบนไม่ชํำเลยมีไฟด้วยนี่พร้อมกับตัวเบาะนะคะที่จะได้เป็นเบาะหนังสีดําด้วยนะคันนี้เบาะหนังสีดํานะคะมีที่อิงไหลมาให้พร้อมม่านด้านหลังนะคะคันนี้นี่เลย มีที่วานแก้วมาให้สองจุดนะคะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะพร้อมกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งของตัวรถแบบนี้เลยถุงลมนิรภัยนะคะครบเครื่องมากๆนะคะครบคันเลยไปดูด้านหน้ากันดีกว่านี่มาดูด้านในด้านหน้ากันดีกว่านะคะนี่เลยตัวบอกเขาปรับไวกว้างจริงนะคะเดี๋ยวลองเอ็นหลังให้ดูนี่กว้างจริงนะคะด้านหลังถ้าเกิดปรับมานะคะบอกเลยว่ากว้างมากนะคะคันนี้เดี๋ยวลองกดสตาร์ทให้ดู คันนี้เป็น engine start แล้วนะคะสามารถกด remote start ได้เลยนะคะตัวเบาะเซ็ตได้ด้วยพร้อมกับตัวเลขใหม่นะคะ148,000กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลด้วยพวงมาลัย power นะคะมันติดฟังก์ชันทั้ง2ฝั่งรับสายวางสายเชื่อมต่อบุธก็ได้เช่นเดียวกันนี่มีจอนะคะพร้อมระบบนำทางนะคะคันนี้มีระบบนำทางไม่พอนะคะก็มีในส่วนของ กล้องนะคะรอบคันแบบนี้เลยนะคะสะดวกสบายขับขี่ง่ายแน่นอนเข้าซองยิ่งง่ายนะคะคันนี้นี่แอร์ปรับออโต้มาพร้อมกับตัวลายนะคะคันนี้ลายสวยๆแบบนี้เลยนะที่วันแก้วสองฝั่งมีที่อิงไหลนะคะพร้อมกับทั่วภายในนะคะคันนี้ก็กว้างๆเลยนี่สวยมากให้เห็นกันเลยนะคะตัวเบาะเขาสามารถปรับได้นะนี่ปรับให้ดูเลย เป็นไงเป็นไงคุณลูกค้าค่ะบอหนังปักไฟฟ้าคู่เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าสําหรับตัวรถนี่้ามาดูนะคะห้องเครื่องกันไปอย่างไวเลยนะคะคันนี้อะคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่องสองจุศูนย์นะคะมาพร้อมกับโช้พยุงให้นะคะแล้วก็ห้องเครื่องเดิมดม,มาเต็มสีอยู่ครบเครื่องเดิมไม่ยกเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะหัวนอ็อต ไม่มีใครไม่มีถอดเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้แบตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะด้านบนตัวรถนะคะมอกก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะสาหรับห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะสําหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะต้องแนะนําสําหรับตัวนี้สันเคียรหนาเอาใจผู้บริหารเลยนะคะราคาดีมากนะคะเพียง469,000บาทได้รถปี2014แท้ไปใช้งานเลยนะ,ะเล่นไม่เพียง 148,000กิโลเมตรนะคะสนใจคันนี้นะคะสามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะผ่านเบอร์โทร097 169 3884นะคะย้ำ097 169 3 8า4ได้เลยคลิปนี้นะคะเอิญต้องฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามเพื่อนด้วยนะจะมาเด็ดสต็อกรถนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Give